มาทำบุญกันเนาะค่ะ แล้วก็มาเดินชมธรรมชาติกันค่ะ ธรรมชาติทางวัดของเฮาทางภาคอีสานจะเป็นจั่งใดเนาะค่ะ เฮาไปชมกันค่ะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ หลังจากเฮาทำบุญไหว้พระแล้ว เฮาก็มาชมความเป็นธรรมชาติของภูเขาแล้วก็ของบริเวณวัดเนาะค่ะเพื่อนๆ จุดนี้ก็คือจุดชมวิวของวัดภูด่านไห อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ภูด่านไห ตั้งอยู่เขตตำบลบ้านกุดหว้า อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬ ข้างล่างเนาะค่ะเนาะ ที่แบบว่าเพิ่นอนุรักษ์ไว้อยู่วัดป่าแห่งนี้เนาะค่ะ ว่าลูกหลานเฮาสิได้เข้ามาไหว้ หลังจากไหว้พระเรียบร้อยแล้ว เฮาก็พากันมาเดินชมบรรยากาศรอบๆ เนาะค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศรอบๆ วัดของวัดภูด่านไหนี่ก็มีหม่องให้นั่งพักผ่อนนั่งชมวิวตามธรรมชาติเฮา ซึ่งข้างล่างก็จะเป็นเนินหินเนาะค่ะเนาะ ตรงนี้ก็เป็นเนินหิน เป็นเนิน เป็นหินธรรมชาติค่ะเพื่อนๆ ทางหน้าบ่ได้พาเบิ่งเนาะค่ะ เดี๋ยวจะพาเบิ่งข้างหน้าเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็มาเบิ่งตรงนี้ซะก่อน เฮาได้ย่างลงมาหลังวัดแล้ว ก็เลยพามาชมบรรยากาศข้างหลังวัดเบิ่งก่อนค่ะ ว่าร่มรื่นส่ำใด นี่ล่ะเนาะ ชาวพุทธเฮา เฮามีโอกาสเฮาก็ได้มาทำบุญกันค่ะ ทำบุญด้วยใจไม่ได้หวังอะไรนะคะเพื่อนๆ อันนี้ลงบันไดไปเดินไปดูบรรยากาศทางหลังวัดเพิ่นซะก่อนเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศรอบๆ ตรงนี้อาจจะเป็นพระนอนเนาะค่ะ ซึ่งเพิ่นแกะสลักไว้ให้เฮาได้สักการะบูชา ได้กราบได้ไหว้กันเนาะค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศรอบๆ กะเบิ่งเด้อค่ะเด้อ สวยงามค่ะ พู้นนะ ก็มีพระพุทธรูปพระยืน เพิ่นห้ามสัญลักษณ์มือ ห้ามอะไร ห้ามไม่ให้ทำชั่ว ห้ามให้ประพฤติผิด ห้ามให้อะไรทุกอย่างที่เป็นของไม่ดีนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็บรรยากาศข้างล่างเพิ่นเนาะค่ะเนาะ คันเฮาย่างลงไปนี่ค่ะเพื่อนๆ ข้างหลังก็จะเป็นป่า เป็นน้ำตก เบิ่งเด้อ พามาเที่ยวหินเที่ยวป่ากันเด้อค่ะ มื้อนี้ ขึ้นไป อาจจะพาไปเบิ่งข้างหน้าวัดค่ะ สวยงามส่ำใด เสียดายค่ะเพื่อนๆเมื่อกี้นี่ว่าค่ะเพื่อนๆเสียดายหลายในถ้ำเพิ่นงามงาม อยู่ที่อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์วัดภูด่านหินนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันค่ะ ตรงนี้ก็คือมาชมบรรยากาศป่าธรรมชาติรอบๆวัดเรานะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆรอสักพักหนึ่งจะพาเดินขึ้นไปค่ะ เหนื่อยนะคะ เดินขึ้นภูเดินขึ้นภูค่ะก็เมื่อยเด้อค่ะเมื่อยหลายเพราะว่าแอดมินก็บ่สบายเนาะค่ะเนาะมื้อนี้แต่ว่าก็มีใจมาทำบุญเอาบุญมาฝากในวันศีลวันพระเด้อค่ะมื้อนี้เด้อผู้ใดผ่านมาทางคลิปนี้พังนี้ก็ให้รับบุญนำกัน เบิ่งเด้อค่ะพุ่นนะเฮาสิพาไปเบิ่งข้างหน้าว่าสวยงามส่ำใดเพราะว่าย่างขึ้นภูค่ะเพื่อนๆเมื่อยหลายฟังเสียงหอบเนี่ยโอ้ยคือว่าเนาะค่ะ ผู้สูงวัยอันนั้นเป็นหูปากถ้ำค่ะเพื่อนๆหูปากถ้ำทางในที่ว่าเขาไปถ่ายน่ะเขาไปแล้วบ่มีสัญญาณค่ะก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆเบิ่งข้างในงามงามค่ะบองหันเป็นหูปากถ้ำทางเขาเนาะค่ะเนาะอ้าวเฮาขึ้นมาเบิ่งหน้าวัดกันค่ะเพื่อนๆพอเวลาเฮาก็บ่หลายโอ้ยเมื่อยหลายเพื่อนๆเอ้ยเมื่อยซ้ำใดกะต้องมาแล้วเนาะอยากให้เพื่อนๆเพิ่นได้เบิ่งเดี๋ยวเด้อค่ะภาพอาจจะบ่นิ่งเนาะค่ะเนาะอ้าวเฮาบ่ชมบรรยากาศโอ้ยเมื่อยแฮงรอบๆหน้าวัดกันเนาะค่ะเนาะเบิ่งเด้อค่ะเด้อพญานาคองค์ใหญ่สาธุบุญเอานำกันเด้อค่ะเอารูปองค์พญานาคมาฝากผู้ใดมาเห็นคลิปนี้ก็ให้ร่ำให้รวยให้หมดหนี้หมดสินนำกันหมดทุกคนเด้อค่ะอันนี้คืออยู่บริเวณของวัดภูด่านหินบ้านกุดว่าตำบลกุดว่าอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์เฮาเนาะค่ะเนาะเบิ่งเด้อค่ะต้นกล้วยไม้ธรรมชาติเพิ่นเกิดเองเด้อเนี่ยงามบ่พี่น้องงามบ่เสียดายเพิ่นบ่ได้ออกดอกเนาะองค์พญานาครอบๆวัดเนี่ยขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทานในนี้กะขอไลฟ์สดให้เพื่อนๆทุกคนเพิ่นได้รับชมกันเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็เป็นทางเข้าถ้ำอีกทางหนึ่งเด้อค่ะเพื่อนๆเข้าไปแล้วเข้าไปนั่งไหว้พระมาแล้วค่ะนั่งไหว้พระเขามาเรียบร้อยแล้วเฮาก็เลยมาชมทางนี้ค่ะเพื่อนๆว่า สวยงามร่มรื่นบ่คะ ค่ะเนาะอันนี้คือบริเวณข้างหน้าเพิ่น ข้างหน้าวัดเป็นเดินศาลาวัดเนาะค่ะเนาะ พญานาคสีทอง เฮากับมากราบขอพรเพิ่นเนาะค่ะเพื่อนๆ ค่ะมาให้เพื่อนๆได้เบิ่งกัน ว่าเฮาไปจังใดมาจังใดมื้อนี้ เบิ่งเด้อค่ะเพื่อนๆ ขออนุญาตหลายๆเพราะว่า แดดก็ฮ้อนฮ้อน ค่ะ เอาบุญมาฝากนะคะ พาคุณยายมาขอพรมาไหว้พระค่ะ รอบวัดเราสงบมากค่ะ เป็นที่ปฏิบัติธรรมค่ะเพื่อนๆ สาธุเด้อผลบุญผลกุศล ผู้ใดผ่านมาเห็นผ่านมาเจอกับพวกผู้ขาก็ขอให้ร่ำร่ำรวยๆขอให้หมดหนี้หมดสินขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญหมดปัญหาในอุปสรรคเนาะค่ะเนาะ ปัญหาอุปสรรคในชีวิตขอให้หมดไปเนาะค่ะเนาะ ก็นี่แหละค่ะ ก็อยากให้เพื่อนๆได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะว่า วันพระวันศีล เฮา บ่ได้ตักบาตรหยาดน้ำยามมื้อเช้าเฮาก็มีโอกาสก็แวะมาทำบุญไหว้พระนั่งสมาธิขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นเนาะค่ะเนาะพร้อมกับรับชมบรรยากาศที่สงบเงียบสงบร่มรื่นคักอีหลีเด้พี่น้อง นี่ล่ะค่ะ พี่น้องเพื่อนๆเอ้ยเบิ่งนำกัน เป็นข้างหน้าบริเวณวัดเพิ่นเนาะค่ะเนาะก็ร่มรื่นได้ค่ะ ร่มรื่นดีมาก เป็นจังไดเนาะเพื่อนๆทุกคน ผู้ใดเห็น ผู้ใดผ่านมาพบ ก็ให้โชคดีมีโชคมีลาภเปิดชะตาชีวิตเปิดดวงเปิดโชคลาภวาสนาเหมือนกับ แอดมินนี่นะคะมาขอโชคขอลาภเปิดดวงชะตาโชคลาภวาสนาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่เราเคารพนับถือ ค่ะ บริเวณวัดนี้ก็ร่มรื่นมากค่ะเพื่อนๆน่าจะเป็นสถานที่บำเพ็ญศีลภาวนาได้ดีมากค่ะ เดินลงไปรอบบริเวณวัดนี่นะคะเพื่อนๆข้างในก็เป็นองค์พระใหญ่ค่ะพาเพื่อนๆมาขอพรกับองค์หลวงพ่อพระใหญ่ค่ะสาธุ สาธุค่ะกราบลาหลวงพ่อองค์พระใหญ่พวกลูกขอกลับไปปฏิบัติหน้าที่ ประจำวันที่เคยมีอีกต่อไปแล้วลูกๆจะกลับมาไหว้อีกค่ะสาธุเด้อค่ะเด้อสาธุเอาบุญนำกันเด้อค่ะ องค์หลวงพ่อพระใหญ่ เด้อค่ะ ยังบ่หมดเด้อค่ะ เพื่อนๆ ย่างไปเบิ่งมุมทางพุ้นเด้อค่ะ เป็นมุมพญานาคใหญ่ใหญ่ แต่ว่าไปใส่เกิบก่อนค่ะ ฮ้อน ฮ้อนตีนฮ้อนเท้าแม่ พุ้น ทางพุ้นเป็นมุมพญานาค เป็นสวนพญานาคเลยค่ะ เพิ่นเฮ็ดขึ้นมาให้คนมากราบมาไหว้ เบิ่งเพิ่น ร่มรื่น เป็นตาอยู่บ่ หั่นล่ะ พุทธพลังอันยิ่งใหญ่บ่มีประมาณกะเด้อค่ะเนาะ ก็คือพลังบุญเด้อค่ะเด้อ เพื่อนๆ พลังบุญ หม่องนั่งพัก นั่งพักผ่อน หม่องสงบสติอารมณ์ก็หลายค่ะเพื่อนๆ นี่ละทางขึ้นวัดมาเนี่ยค่ะ ร่มรื่นค่ะ เพิ่นก็เขียนว่ามาอิ่มใจไปอิ่มธรรม ปล่อยวาง ย่อมไม่เศร้าโศก ว่าซั่นเด้อค่ะเพื่อนๆ กะสิแม่นละเนาะ คันเฮาฮู้จักปล่อยวางเนาะค่ะเพื่อนๆ เนาะ พุ้นเด้อ สวนทางพุ้นเป็นสวนพญานาค ร่มรื่นคักเด้เพื่อน เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งค่ะ ไปพญานาคทางพุ้น เดี๋ยวเด้อแป๊บหนึ่ง คุณแม่ค่ะ กราบลาล่ะค่ะ สาธุค่ะ ปล่อยวางย่อมไม่เศร้าโศกค่ะ เพื่อนๆ ดู ไปดูทางพุ้นเนาะ ไปเปิดสวนพญานาคเข้าค่ะ อีกสวนหนึ่ง กะร่มรื่นบ่ค่ะเพื่อนๆ ร่มรื่นเนาะค่ะเนาะ เป็นหม่องจำศีลภาวนา เป็นวัดป่าที่สงบเงียบจริงๆ ค่ะ แต่ว่าในการมามื้อนี้ก็คนบ่หลายค่ะ เพราะว่าเป็นช่วงบ่ายๆ แล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นกำลังสิสร้างขึ้นมาเนาะค่ะเพื่อนๆ เนาะ กำลังสร้างขึ้นมาอีก โอ้ย เพิ่นสร้างแล้วล่ะตัวนี่ มาขอพรพ่อพญานาคแม่พญานาคนำกันเด้อค่ะ เอาศีล โอ้ย แอดมินก็ซังมาเมื่อยแต่ย่างขึ้นภูค่ะเพื่อนๆ <laughs> ดูค่ะ บรรยากาศรอบๆ ค่ะ เพื่อนๆ สวยไหมคะ เป็นกุฏิที่ใช้จำศีลภาวนานะคะ อันนี้ก็เป็นที่ใช้ปฏิบัติธรรม หรือว่าใครต้องการความสงบก็มาตรงนี้ได้นะคะ วัดป่าภูด่านไห ที่ตำบลกุดหว้า อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยว เป็นแหล่งเผยแผ่ศาสนาเนาะค่ะเนาะ เป็นหม่องบำเพ็ญเพียรภาวนาพร้อมพุ้นล่ะค่ะ คันผู้ใดมักทั้งศีลทั้งธรรม คันผู้ใดมัก ทางสงบทางจิตใจก็ให้มาในหม่องนี้เนาะค่ะวัดหม่องนี้ก็ยินดีต้อนรับทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะเนาะที่เข้ามาด้วยความศรัทธาความมีใจบริสุทธิ์ในการอยากมาบำเพ็ญภาวนาหรือทำบุญทำทานกันเนาะค่ะเนาะก็สาธุเอาเด้อค่ะเพื่อนเพื่อนเอ้ยนี่ก็ได้บุญมาฝากกะทุกมื้อวันศีลวันพระถ้ามีโอกาสก็จะมาเฮ็ดจั่งซี้ล่ะให้เพื่อนๆได้เบิ่งอันนี้พญาเต่าเนาะค่ะเนาะพญาเต่าผุนพญานาคเขาเจ้าปั้นไว้จะมันงามหลายค่ะเพื่อนๆย่างบ่ทั่วถึงเนาะค่ะเนาะเพราะว่าอีหยังขึ้นทั้งภูค่ะเมื่อยหลายต้นอีหยังเนาะเพื่อนๆว่าอันนี้คือต้นอีหยังค่ะอันนี้ต้นไม้ของจริงเด้อค่ะบ่เป็นของปลอมเด้อนี่ของจริงคักๆต้นคอยบ่คือต้นอีหยังเนาะเพื่อนๆว่าต้นอีหยังค่ะต้นอะไรคะนี่เบิ่งเด้อค่ะเด้อ งามงามเพิ่นลอดขึ้นมาเขาเจ้าบ่ฟันถิ่มเด้อนี่เขาเจ้าเฮ็ดครอบไว้เลยค่ะงามค่ะสวยงามค่ะเอาล่ะเนาะค่ะเนาะขออนุญาตลงไลฟ์สดซ้ำนี้ก่อนเด้อค่ะเพื่อนๆจะเดินทางกลับกันขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เดินทางเข้ามารับชมด้วยกันเด้อค่ะที่เข้ามารับชมกันมาให้กำลังใจกันเนาะค่ะเนาะก็บ่มีอีหยังมาฝากเพื่อนๆเนาะค่ะมาเบิ่งค่ะเบิ่งสาธุขอพรกับองค์พญานาคด้วยกันนะคะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เป็นเพิ่นสร้างขึ้นมาเนาะค่ะอยู่ในบริเวณวัดเฮาโขดหินอันนี้ธรรมชาติเด้อค่ะเพื่อนๆอันนี้สร้างบ่ได้โขดหินตรงนี้สร้างบ่ได้เนาะค่ะเป็นของธรรมชาติอันนี้เครือไม้อันนี้ก็เกิดจากธรรมชาติเป็นเครือดอกกล้วยไม้เนาะค่ะเนาะแต่วัดนี้พระเพิ่นก็สร้างเป็นประติมากรรมเนาะค่ะเนาะเพื่อว่าให้คนมากราบไหว้ให้คนเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจค่ะเพื่อนๆเวลาเฮาก็มีบ่หลายจะได้เดินทางกลับบ้านแล้วมันค่ำเพื่อนๆก็ห่างบ่ห่างจากอำเภอกุฉินารายณ์หลายดอกค่ะ 8-9 กิโลนี่ล่ะแต่ว่ามันหลายหม่องไปเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะก็เลยพาเพื่อนๆมาชมมาเบิ่งบรรยากาศเพิ่นรอบๆวัดเฮานี่ล่ะค่ะเนาะสะออนเพิ่นหลายค่ะเพื่อนๆเอ้ยจั่งใดเนาะต้นคอยอันนี้ต้นอิหยังเนาะต้นไม้ธรรมชาติเพิ่นนี่ล่ะค่ะก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมเนาะค่ะเนาะขออนุญาตลงไลฟ์สดก่อนนะคะขออนุญาตลงไลฟ์สดก่อนค่ะขอบพระคุณมากค่ะฝากติดตามได้เด้อค่ะช่องใหม่ช่องผู้สูงวัยอยากเล่น YouTube อยากมีเพื่อนขอบคุณค่ะขอบคุณและขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ